สวัสดีครับต้อนรับสู่เล่าหลังเกมนะครับทุกเกมหลังจากที่ลิเวอร์พูลลงสนามไปก็หยิบยกประเด็นมาเล่าสู่กันฟังแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับค่อยๆไล่เรียงกันไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเซนต์แมรี่เปิดบ้านต้อนรับนะครับเซาท์แฮมป์ตันเจอกับลิเวอร์พูลแล้วด้วยเงื่อนไขเดียวครับ ที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นได้ไปต่อคือต้องชนะเท่านั้น แล้วมันก็ออกมาเป็นไปตามผลลัพธ์ที่วางเอาไว้ครับเพียงแต่ว่าในรายละเอียด ก่อนระหว่างเกมและหลังเกมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆกันนะครับอ๋อเดี๋ยวก่อนฝากเสื้อไว้ด้วยนี่ได้เสื้อตัวใหม่มาจากพี่โอสาธนันนะครับเจ้าของเพจสาธนันปั่นฟรีคิกนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันสวยครับเนื้อผ้าดีมากแล้วก็สกรีนสีสันสดใสเลยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมแปะช่องทางในการสั่งซื้อนะครับไว้ที่ช่อง description แล้วกันนะครับแวะเข้าไปตามกันได้นะครับเสื้อสวยจริงๆ ไปลุยนะครับเห็นรายชื่อมา <laughs> ผมไม่แน่ใจว่ามีใคร ตกเก้าอี้บ้างหรือคือถ้าไปเป็นในมุกการ์ตูนนะครับพอเห็นชื่อแล้วมันแบบว่าเท้าชี้ฟ้าเลยตีนชี้ฟ้าเลยอะไรประมาณนี้นะครับ คือรู้แหละครับว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆกระแสจาก ตั้งแต่จบเกม FA คัพนัดชิงชนะเลิศที่เจอเชลซี ข่าวลือมาแต่ช่วงก่อนจะเริ่มเกมเนี่ยนะครับบอกว่า ซาร่าฟันได้อันนี้เรารู้แน่ๆครับ ว่าจะได้พักนะเพราะครอปแย้มมาตั้งแต่ช่วงหลังจากจบเกมที่เจอเชลซีแล้วซาร่าฟันได้ฟาบินโญ่เนี่ยที่ยังไม่ค่อยฟิตนะครับแต่มันมีมาเพิ่มเติมคือมีเทรนต์มีมาเน่ที่บอกว่าไม่ได้เดินทางมากับทีมนะไม่ได้อยู่ในโรงแรมด้วยซ้ำไปนะครับ และสำคัญคือพอเปิดเผยรายชื่อออกมาโอ้โห จากตอนแรกคิดว่าเปลี่ยนแน่ๆครับสักครึ่งทีมอ่ะ 5-6 คนอ่ะเป็นไปได้แล้วประมาณนั้น ครอปเปลี่ยน9คนเลยครับ โชว์ให้เห็นเลย ศักยภาพเชิงลึกของทีมคุณภาพระดับคับแก้วแบบนี้นะฮะไอซอนยังอยู่ครับ แนวรับ เหลือแค่อีบูโกนาเต้คนเดียวนะฮะจากเกมที่เจอเชลซีนะนัด ชิงชนะเลิศเอฟเอคัพตัวจริงแบ็คขวาเป็นโจโกเมสครับแบ็คซ้ายเป็นคอสตาซิเมกาส แล้วก็กูเซนฮาฟนอกจากโกนาเต้แล้วเป็นชอมาทิปครับตรงกลาง น่าสนใจมากครับเจมส์มิลเนอร์ครับปักเป็นเบอร์6เลยครับขนาบข้างด้วยเด็กดาวรุ่งครับเคอร์ติสโจนและฮาวิเอเลียตกับมิลเนอร์เนี่ย ถูกบันทึกว่านี่คือครั้งแรกนะครับที่ลงเล่นพร้อมกันในฐานะการเป็นตัวจริงครับ คือถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่เจมส์มิลเนอร์ประเดิมสนามให้กับลีดส์ตอนอายุ16 ปีนะครับ ในวันที่เขาลงเกมพรีเมียร์ลีกเกมแรกเนี่ยก่อนที่เอเลียตจะเกิดเนี่ย145 วันนะ รุ่นพ่อประมาณนั้นเห็นกำลังฮิตกันอยู่ช่วงนี้นะฮะเนี่ยรุ่นพ่อของจริงเลยนะครับ ข้างหน้านะครับพักหมดเลยครับตัวหลักๆบ๊อบบี้ฟิโน่กลับมาปรับเป็น false nine แล้วขนาบข้างด้วยทาคุมิมินามิโนะและดิโกโชตา เห็นตอนแรกเนี่ย ค่อนข้างหวั่นใจครับ เล็กน้อยนะฮะแต่ก็ยังเชื่อใน identity ครับเชื่อในตัวตนของลิเวอร์พูลเนี่ยที่ เยนคล็อปพยายามปลุกปั้นมาตลอดตั้งแต่เขาเข้ามาทำงานตั้งแต่ปี 2015 คล็อปพูดเสมอครับว่าสิ่งที่ผมหวังไว้หรือฝันที่อยากจะเห็นเนี่ย คือการพาลิเวอร์พูลไปถึงจุดจุดหนึ่งครับ จุดที่เมื่อลงสนามไปแล้วเนี่ย ต่อให้ไม่ได้ใส่เสื้อสีแดงต่อให้ไม่มีตราสโมสรบนหน้าอกเสื้อ ทุกคนก็ต้องรู้ครับว่านี่คือทีมลิเวอร์พูล ด้วยวิธีการเล่น ด้วยตัวตนของพวกเขา ด้วยทัศนคติที่ลงไปแล้ว หัวจิตหัวใจไม่เคยยอมแพ้ เกมนี้แหละครับ ที่มันเป็นตัวแทนบ่งบอก ในสิ่งที่เยนคล็อปอยากจะเห็นมากที่สุด โอเคครับออกสตาร์ทมาแหมมันจังหวะ ก็อยากจะถามมาร์ตินแอตกินสันเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช็อตนั้นทำไมคุณถึงไม่เห็นเหรอที่โชต้าโดนทางเรียนโคปั้งเข้าไปกองหลังของเซาแธมป์ตันเนี่ยนะครับ ตัวลอยร่วงลงกับพื้น มาร์ตินแอตกินสันไม่ให้ฟาวล์ครับ และปล่อยเล่นต่อไปมองว่าเรียนโคนั้นเข้าแบบ fair charge แล้วจังหวะบอลมันก็ต่อมาเรื่อยๆมาถึงที่เนธานเรดมอนด์เลี้ยงจี้เข้าไป ตัดเข้ากลางแล้วยิงฉลับปลายสตั๊ดเจมส์มิลเนอร์นิดนึงครับ ข้ามมือของอลิสันเข้าไป มันมีการ จับเวลานะครับในสตูดิโอของพรีเมียร์ลีกในการถ่ายทอดสด ตั้งแต่ช็อตที่โชต้าโดนปะทะนะครับจากลีอันโคเนี่ยแล้วมาถึงที่เนธานเรดมอนด์ยิงประตูเนี่ยมันห่างกันประมาณ10วิครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นขอบข่ายขอบเขตที่ มันน่าสนใจครับว่า ผู้ตัดสินแต่ละคนมาตรฐานในการวางเอาไว้เนี่ย ในการย้อนกลับมาดูเหตุการณ์ก่อนที่จะมาเป็นประตูเนี่ย ขอบข่ายมันอยู่ประมาณไหน โอเคทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยเคยวางกฎไว้ว่า1จังหวะก่อนที่จะถึงประตูย้อนกลับมาดูได้ครับแต่ถ้าดูช็อตนี้เนี่ยจากเรนโคตัดได้แล้วมันผ่านมาที่ใครสักคนหนึ่งครับผู้เล่นของเซาแธมป์ตันก่อนที่จะไหลมาที่เนธานเรดมอนด์เท่ากับว่า มันเกิน1จังหวะไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าว่ากันตามแบบเอาเถนตรงนะ มันก็ย้อนกลับไปดูลำบากครับ แต่มุมมองของเราเราก็มองว่า มันชัดขนาดนั้นเนี่ย มันไม่มีทางที่จะโดนบอลแล้ววิถีบอลมันจะ กระเด็นออกไปแค่ประมาณนี้ผมเปรียบเทียบยังไงดีคือถ้าคนเล่นบอลนะครับการปะทะอัดแบบเนี้ยถ้าคุณโดนบอลนะบอลมันจะไปไกลกว่านี้ครับเพราะคุณโดนบอลเตะปึ้งปะทะปึ้งแต่ปะทะแบบนี้ปึ้งบอลมันไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่ครับ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะไม่ได้โดนบอล และภาพช้ามันก็เห็นแบบนั้นครับ ว่าดิโก้โชต้านั้นโดนบอลก่อนแล้วโดนเลาะข้อเท้าเข้าไปตุ้ม ปีสุดท้ายของมาร์ติน แอตกินสันครับในการเป็นผู้ตัดสินบนเวทีพรีเมียร์ลีก โอเค ว่ากันไปครับ จู่ๆก็โดนนำปึ้ง ทั้งที่รูปเกมในช่วงก่อนหน้านั้น10 นาทีแรกเนี่ย ดูดีกว่าครับ แต่หลังจากนั้นน่ะ สิ่งที่มันน่าชื่นชมคือ reaction ครับ เยอร์เกน คล็อปใช้คำนี้ตลอดครับ สิ่งสำคัญที่สุดเมื่อเกิดปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับหรือเมื่อเจอสถานการณ์ที่มันไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ ปฏิกิริยาโต้ตอบของตัวนักเตะจะเป็นอย่างไร reaction มันจะเป็นอย่างไร บางคนโดนแล้วยุบ บางทีมโดนแล้วพยายาม แต่กลายเป็นเกรงแต่กลายเป็นกดดัน ซึ่งลิเวอร์พูลช่วงแรกก็เป็นประมาณนั้นครับ แต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยเราเห็นนะครับพอโดนเสร็จปุ๊บ ลุยต่อ เร่งเครื่อง ใส่เกียร์ กระชับจังหวะให้มันเร็วขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็เล่นด้วยความที่ ยังมีความเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมครับ ไม่ได้ดูโลกลนลานไม่ได้ กดดันตัวเองจนมัน ค่อยๆกลับสู่สภาวะ ที่ลิเวอร์พูลนั้น control เกมได้หมดครับ เราต้องบอกว่านี่คือ จะบอกว่าเป็นตัวสำรองเกือบยกชุดก็ได้ครับ แต่วิธีการเล่น มันไม่ได้ห่างจากทีมชุดตัวจริงเท่าไหร่ ผมใช้คำว่าไม่ได้ห่างกันนักอย่างนี้ดีกว่า แน่นอนครับส่วนตัวจริงเนี่ย มันต้องอยู่ในระดับขั้นกว่าอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ทีมชุดนี้แสดงให้เห็นเนี่ย ใกล้เคียงครับ และมันก็เพียงพอต่อการสู้กับเซาแธมป์ตันในวันนี้ ซึ่งเซาแธมป์ตันก็ไม่ได้กระตือรือร้นอะไรมากมายครับว่ากันตามตรงนะครับ แม้ว่าจะเป็นเกมนัดสุดท้ายในบ้านของซีซั่นนี้ก็ตามแต่มันก็ไม่มีอะไรให้มันต้องไปลุ้นต้องไปเสี่ยงอะไรแล้ว เอาแค่ตัวผู้เล่นที่ราฟ ฮาเซลเทอร์จัดลงมานะครับมันก็ยังมีคำถามอีกหลายๆคนว่าเอ๊ะ โรเมโอนั่งสำรองเลยเหรอเฮ้ยเชอร์ดัมก็สำรองเหรอ อะไรประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นมันก็ ต่อสู้กันด้วย มุมมองในแต่ละฝ่ายไม่เหมือนกันเซาแธมป์ตันก็พยายามแค่จะเล่นตามเกมของตัวเองพอขึ้นนำ ก็พยายามจะรักษาสกอร์เท่าที่จะทำได้แต่ลิเวอร์พูลไม่ใช่แบบนั้นครับ ลิเวอร์พูลมีความ ผมจะใช้คำว่ากระเฮี้ยนกระหือรือมากกว่านั้น วิ่งไล่ press gegenpressing ที่ทุกคนอยากเห็นมีครบหมด เราเห็นแบบโอ้โห ข้างบนวิ่งเนี่ยมินามิโนะ บ๊อบบี้ โชต้า โจนส์เอเลียตวิ่งเข้าไปปัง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  แล้วมันก็เปลี่ยนจากเกมรับเป็นรุกอย่างทันทีไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ เพียงแต่ว่าในพื้นที่สุดท้ายนั่นแหละครับ จะว่าการตัดสินใจครั้งสุดท้ายนั่นแหละครับ บางครั้งมันก็แหม เคอร์ติสโจนยิงอะไรนักหนาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหมหรือเฮ้ยโอ้โหโกเมสมึงเปิดมันแม่นๆหน่อยดิวะหรืออะไรประมาณนั้น แต่การลำเลียงขึ้นไปวิธีการทุกอย่าง มันดีครับมันดีเพียงพอที่จะเราชื่นชมได้นะ จนมาตีเสมอนั่นแหละครับทุกอย่างมันก็เข้าล็อกพอดี โกเมสไปถึงโชต้าแตะให้กับ มินามิโนะแตะหนีแจ็คสตีเฟนนิดนึงแล้วตุ้มอัดโอ้โห สะใจมากอัดเสยสามเหลี่ยมเลยตุ้มเข้าไปนะครับ ชาคิ ผมเชื่อทุกคนยินดีกับเขานะ ยิงประตูได้ยังมีการแบบ ไม่อยากจะเฮอะไรมากเพราะว่าที่เซาท์แฮมป์ตันเขาเคยมาอยู่ที่นี่แล้วก็เขาพูดเสมอว่าพอมาอยู่ที่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยมันเหมือนเรียกความมั่นใจกลับมาได้ ให้เขาได้ปรับตัวอยู่ในพรีเมียร์ลีกได้แล้วก็ เดินมาถึงทุกวันนี้ได้เพียงแต่ว่าโอกาสลงสนามในซีซั่นนี้เราต้องยอมรับครับว่า มันยากจริงๆแต่อย่างน้อยนี่คือประตูที่10ของเขาในซีซั่นนี้นะครับ รวมทุกรายการนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะฮะ เป็นเจ้าพ่อในฟุตบอลถ้วยด้วยนะครับคาราบาวคัพยิงไป4ประตู FA คัพยิงอีก3ประตูรวมทุกรายการนะครับ ประตูนี้คือประตูที่10ของเขา เหลือเชื่อครับ กับคนที่ ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่น หรือแค่โอกาสเป็นตัวสำรองเนี่ย ในช่วงครึ่งซีซั่นหลังเนี่ยยังน้อยเลยครับ แต่เมื่อ มีคนยื่นมาให้ชาคิลงไป ทำได้เลย มันน่าชื่นชมตรงนี้ครับ พอตีเสมอได้แน่นอนครับเป้าหมายหลักก็คือ ต้องยิงแซงต้องชนะให้ได้ แล้วมันก็ช่วงท้ายครึ่งแรกโจโกเมสก็มาเจ็บ โดนเทล่าล้มเข้าไปล้มทับเข้าไปครับตรง ข้อเท้าซ้ายผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นตรงข้อเท้าหรือเป็นตรงบริเวณเอ็นอะไรสักอย่างที่ขาข้างซ้าย แต่ตอนดูภาพช้ามันก็ อันตรายอยู่พอสมควร เปลี่ยนออกครับ ครึ่งหลังจอร์แดนสั้นลงมาครับสวมปลอกแขน ขยับเจมส์มิลเนอร์ไปเล่นแบ็คขวา บอกตามตรงว่าแอบมีหวั่นๆกับเจมส์มิลเนอร์อยู่พอสมควรเพราะว่า นั่นหมายว่าคุณต้องรับมือกับเนธานเรดมอนด์นะฮะ เพียงแต่รูปเกมทั้งหมดเนี่ยลิเวอร์พูล ควบคุมมันไว้อยู่กับมือแล้วครับ การต่อบอลเนียนกริบไม่มีเสี่ยงแล้วก็ในจังหวะในการเจาะพื้นที่สุดท้ายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบ๊อบบี้ไม่ว่าจะเป็นโจนส์ หรือโชต้าเองก็ตามแต่ มันจะมีช่องเล็กๆครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะมองว่า อย่างโจนส์เงี้ย ถูกบ่นเยอะ ฝืนเล่นม้วนอยู่นั่นแหละหลายจังหวะช็อตนี้ควรส่งดันล็อกกลับไปยิงช็อตนี้คนยิงอ้าวดันเปิดข้ามฟากอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ผมกลับรู้สึก ค่อนข้างจะเข้าใจกับเด็กนะคือพอได้โอกาสอะนะครับ กับวัยประมาณเนี้ย ได้โอกาสแล้วอยู่ในวัยที่อยากจะพิสูจน์ตัวเอง ซึ่งเคอร์ติส โจน ก็เติบโตขึ้นมาในฐานะการเป็นดาวเด่นของชุดเยาวชนเพราะฉะนั้น มีความมั่นใจตัวเองอยู่พอสมควรอยู่แล้วครับ เขาเลยอยากจะพยายามแสดงอะไรสักอย่าง แสดงผลงานแสดงฝีเท้าของตัวเองเนี่ย เพื่อจะพิสูจน์เอาชนะใจทุกคน ซึ่งถ้ามองในอีกมุมผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ กับเด็กคนหนึ่งที่มี แนวความคิดประมาณนี้นั่นหมายความว่าคุณพร้อมที่จะเป็นผู้ชนะในอนาคต เพียงแต่ว่า ทุกอย่างมันต้องมีการเรียนรู้ครับมันต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรกระบวนการการเติบโตนะฮะ ซึ่งวันนี้ ถ้าเอาถามจริงๆมันก็ยังไม่ได้ดีนักหรอกครับ แต่มันมีวี่แววที่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ผมเชื่อว่าซีซั่นหน้าเคอร์ติส โจนจะดีกว่านี้ นะครับแต่วันนี้ก็โดนบ่นเยอะหน่อยนะโอเค <laughs> เอเลียตก็ สำหรับผมคิดว่าเงียบไปหน่อย นะ อาจจะมีจังหวะที่หลุดเข้าไปแล้วได้ยิงเข้าข้างตาข่ายใช่ไหมแต่ว่า ความโดดเด่นในเกมอ่ะหรือการมีส่วนร่วมในจังหวะสำคัญสำคัญเนี่ยนะครับ ผมหวังสูงกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรครับเหมือนกันครับเด็กเพิ่ง19กำลังย่างเข้า20ยังไม่ต้องไปโยนความหวังถาโถมอะไรเข้าไปขนาดไหน ทำได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว นะฮะ แล้วก็ ปึ้ง แต่1ชั่วโมงแรก โอริกิอุสก็ยืนอยู่ข้างสนาม เปลี่ยนตัวลงมาปึ้ง แค่นี้ทุกคนก็ happy แล้วครับเมื่อเทพเจ้าท่านลงสู่สนามทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ต่อให้ไม่ได้ยิงนะ <laughs> หลายๆคนก็บอกเห็นไหมเนี่ยแค่ลงสนาม ก็ได้แล้วแต่มุมมาครับปึ้ง กองหลังเซาตันโหม่งเคลียร์ไม่ขาดแล้วมันมาประจบเหมาะตรงที่ คลาวเกอร์ปีเตอร์สกับเชอร์มาทิป ขึ้นบวกกันโหม่งกันแล้วบอลมาโดนมาทิปย้อยข้ามมือของอเล็กซ์แมคคาร์ตี้ เข้าประตูไปซะอย่างนั้น ทั้งที่มองจากโอกาสในช็อตนี้นะ มันยังงงๆอยู่ว่าเข้าไปได้ยังไงนะครับ อาจจะด้วยบารมีของท่านโอริกิอุสก็ได้นะ แต่ขึ้นนำแล้วครับ พอขึ้นนำเนี่ยในใจผมยังเชื่อว่าเฮ้ยต้องเร่งต่อเว้ยเพื่อจะเอาให้มันชัวร์นะครับ แต่ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะ เน้นในเรื่องของ ความปลอดภัย ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ ในสถานการณ์ที่มันเข้มข้นขนาดนี้ แล้วตัวผู้เล่นก็ไม่ได้อยู่ในระดับเกรดทีมชุดใหญ่ทุกคนในสกอร์ที่อยู่ในมือ มันได้แล้วแบบว่าผลลัพธ์มันได้แล้วเพราะฉะนั้นต้องรักษามันเอาไว้ เราเห็นการถ่ายบอลการ control ออกบอลไม่รีบเลยครับ ไปเรื่อยๆ ขึ้นหน้าไม่ได้กลับหลังกลับหลังไม่ได้ถึงอาลีเลยอาลีกลับมา ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายถ่ายไปเรื่อยครับจนถ้ามันมีช่องว่างที่ มันคุ้มค่าที่มันจะเสี่ยงอ่ะค่อยลองดูปึ้ง ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นครับอยู่เรื่อยๆมันอาจจะมีแบบแวบๆทุรักทุเลหน่อยก็คือช่วงท้ายๆนั่นแหละ5ที่สุดท้ายหรือช่วงทดเจ็บอะที่ คือสุดท้าย มันห่างแค่ลูกเดียวนะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ซึ่งเราก็แอบวันๆแหละนะครับแอบวันๆอยู่ แต่ก็นั่นแหละครับสุดท้าย มันก็เอาตัวรอดมาได้ครับ เซาแธมป์ตันไม่ได้มีอะไรที่ระคายเคืองไปมากกว่าประตูของนาธานเรดมอนด์หรือจังหวะในช่วงท้ายเกมที่เรดมอนด์ยิงแล้วอาลีรับกระชอกนิดนึงโอ้แค่นั้นก็เสียวแล้วครับ แต่ก็เก็บได้ครับ เป็น3แต้มตามเงื่อนไข โดยที่ไม่มีทางเลือกอื่น เพราะถ้าไม่ชนะทุกอย่างจบเลย และมันเป็นความสุ่มเสี่ยงที่คุณ ใช้ผู้เล่นเปลี่ยนชุดเล่นตัวจริงถึง9คน ส่วนใหญ่เป็นตัวสำรองด้วย แต่สุดท้ายเก็บได้ครับ เยครอปยอมรับครับว่ามันเป็นเส้นทางที่ มันต้องทำแบบนี้ครับ คือ ถ้าจบเกมแล้วมันไม่ชนะเนี่ยครอปบอกเลยครับนี่คือ ความรับผิดชอบผมเลยครับ my fault เลย ต้องรับผิดด้วยตัวเองเพราะ เขาเป็นคนจัดตัว แต่ถ้าถามเขาตัวเขาเขาเชื่อว่าเขาตัดสินใจถูกต้องแล้วเขาก็ย้ำเสมอครับว่านี่แหละ นี่คือสิ่งที่เราจะอาจจะเห็น เขาใช้คำว่าอะไรรู้ไหมครับ เด็กๆพวกนี้เหรอ เหมือนกับคุณมีเฟอร์รารี่ที่อยู่ในโรงรถอ่ะ คือคุณมีซุปเปอร์คาร์ครับแต่คุณเอาออกมาใช้งานไม่ได้ เพราะคุณอาจจะมีคันอื่นที่มันเยอะกว่านี้หรือคันที่มันดีกว่านี้อะไรประมาณนั้น แต่พอเปิดโรงรถมาแล้วขับเฟอร์รารี่ออกมามันก็พุ่งทะยานปื๊ดออกไปครับ สุดๆจริงๆเด็กๆพวกนี้ครอปบอกชื่นชมทุกคนครับคุณอยากเห็นเกม pressing เหรอมีครับคุณอยากเห็นเกมที่วิ่งไล่ที่เปลี่ยนจากรับเป็นรุกเหรอมีครับคุณอยากเห็นการ control เกมเหรอการ passing เกมจ่ายบอลมีครับ แล้วทำได้ดีด้วยแล้วเขาก็ happy มีความสุขครับ ครอปบอกไม่สามารถจะไปเรียกร้องอะไรมากกว่านี้แล้ว นี่คือผลงานที่เราต้องการ และเป็นผลลัพธ์ที่ มันได้ อย่างน้อยมันมีการรักษาโอกาสในเกมนัดสุดท้ายครับ นักข่าวก็ถามต่อครับว่าคิดเห็นยังไงบ้างล่ะ เยครอปบอกว่าจากตอนแรกก่อนหน้านี้เนี่ยมันเหมือนว่าจะเป็นไปได้ครับ มันมีความรู้สึกว่าเหมือนว่าจะเป็นไปได้ แต่พอมาถึงวันนี้เนี่ย เหลือเกมเดียวเนี่ยนะครับ นัดสุดท้ายเนี่ย นั่นมันเครื่องยืนยันครับว่าเฮ้ย มันมีโอกาสเป็นไปได้นะ แต่ยาก ครับ เพราะแมนซิตี้เล่นในบ้านเจอกับแอสตันวิลล่า คงไม่มีใครแบบอยากพลาด2นัดติดต่อกันโดยเฉพาะในช่วงท้ายซีซั่นแบบนี้ด้วยนะครับ นักข่าวก็จี้เอ้ยแล้วอย่างนี้จะโทรถาม สตีเวนเจอราร์ดหรือเปล่าเหมือนแบบจะโทรไปหาสตีเวนเจอราร์ดเพื่อให้คำแนะนำหรือเปล่า เพราะเจอราร์ดเนี่ยจะเป็นคนพาวิลล่าไปเจอกับแมนซิตี้ครับ เขาบอก no ครับเป็นไปไม่ได้นะครับมันไม่เหมาะสมมันไม่ใช่เรื่องเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเขาก็มั่นใจอยู่แล้วครับว่า เจอราร์ดพาทีมลงสนามในเกมนัดสุดท้ายนะครับ เป้าหมายเดียวก็คืออยากจะให้แอสตันวิลล่าชนะ เขามั่นใจในตัวเจอราร์ดแบบนั้นซึ่งแค่นี้เพียงพอแล้วครับมันไม่จำเป็นที่เขาต้องยกหูไปแบบเฮ้ย เจอราร์ดเอาหน่อยนะเว้ยเฮ้ยสตีวี่ช่วยพี่หน่อยนะมันไม่ถึงขนาดนั้น สุดท้ายมันก็ โอกาสยังอยู่บนเส้นทางครับ สถานการณ์มันอาจจะคล้ายๆกับ 2018 2019 จำได้ไหมครับนัดสุดท้ายแบบนี้เลย ห่างแค่แต้มเดียว ลิเวอร์พูลก็เจอวูฟไปแหละนะครับแต่เกมนั้นเนี่ยแมนซิตี้เจอไบรตันไปเยือนไบรตัน ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยไบรตันยิงนำก่อนด้วยนะ เกรนเมเร่นะครับ ยิงนำก่อนด้วย แล้วก็โดนซิตี้รัวตุบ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  4-1 ลิเวอร์พูลชนะวูฟ 2-0 นะที่แอนฟิลด์ประมาณ คือมันเป็นสถานการณ์ใกล้เคียงกันครับ ห่างกัน1แต้ม ต่างฝ่ายต่างต้องการชัยชนะแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องชนะและลุ้นให้แมนซิตี้ไม่ชนะด้วยนะ ซึ่งมันก็ยากเพียงแต่ว่า สิ่งที่เรากำลังพูดถึงในซีซั่นนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าคู่แข่งของแมนซิตี้ในเกมนัดสุดท้าย คือแอสตันวิลล่าครับ ซึ่งมีสตีเวนเจอราร์ดคุมทีมอยู่ เจอราร์ดคนที่เคย เป็นตำนานคนที่เคยเป็นขวัญใจถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับผมคงไม่ต้องอธิบายสาธยายอะไรมากระหว่างเจอราร์ดกับลิเวอร์พูล มันก็คงจะโรแมนติกดีครับ ถ้าเจอราร์ดทำได้จริงๆนะ เพราะว่าการพลาดแชมป์ในตอนที่เขาเป็นนักเตะกับลิเวอร์พูลเนี่ยลื่นล้มในเกมเจอเชลซีหรืออะไรก็ตามแต่ เขายังยอมรับว่ามันติดอยู่ในใจตลอดเวลา ความผิดหวังเดียวในการเป็นนักฟุตบอลก็คือไม่ได้แชมป์ลีกกับลิเวอร์พูล ถ้าเจอราร์ดทำได้ อย่างที่บอกครับหมายว่าคงโรแมนติกดี แต่ก่อนที่หวังพึ่งแอสตันวิลล่านะ ลุยก่อนครับ ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีที่สุดก่อน แล้วก็ลงไปจัดการร่วมตั้นให้ได้ ไหนๆก็ได้ลุ้นมาถึงนัดสุดท้ายแล้ว รักษาโอกาสของตัวเองเอาไว้ มันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องกังวลใจใดๆเลยครับ มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ครึ่งเดือนสุดท้ายของฤดูกาลยังมีลุ้นแบบนี้นะฮะ ผมคงพูดเหมือนเดิม ก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีที่สุดครับลุยไปให้สุดครับ อยู่ตรงไหน ภูมิใจตรงนั้นครับ เหมือนเดิม แล้วก็จงภาคภูมิใจ ในทีมทีมนี้ อย่างจริงใจ อ้าว ลุยกันต่อครับ แค่ได้โอกาสขึ้นเวทีมีลุ้นในนัดสุดท้าย ยังมีนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกอีกรออีก happy แล้วนะครับที่เหลือค่อยว่ากันแล้วกัน โอเคคิดยังไงบ้างเกมนี้คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยละกันนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามเอาฝากเสื้อพี่โอไว้ด้วยนะครับของสานันปั่นฟรีคิกครับเดี๋ยวแปะลิงก์แวะไปตามกันได้นะครับในช่อง description นะครับแวะไปดูกันได้นะครับขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ